นี่เด้อน้ำคลองพี่น้องคลองส่งน้ำ น้ำบกเน่แล้ว สิพามาเบิ่งไส้เด้อยามไส้ อันนี้เนาะไส้เนาะไส้ใส่ไว้หมดนี่ ยามไส้ตอนเช้าเด้อจ้าเด้อเบิ่งเด้อได้บ่นี่เด้อไส้นี่ไส้ นี่คือหน้าเขา นี่เด้อ นี่เด้อไส้เด้อไส้ใส่ไว้ไส้ไส้ ยกขึ้นเบิ่งได้บ่ ว้ายได้ตัวนี่ เปิด ปลาหยังเหรอ เปิดดินเดียวๆเลย ปลาขาวก็ถือกี่ตัวนี่ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่พี่น้องได้อยู่ นี่เด้อเท่เด้อ โอ้ยหนักก็จะมีหอยน้ำร้อนหนักหนักหนัก อู้หอยลาย หอยหอยหอย ปลาจากเช้านี่ ปลากระเดือดหน่อย โอ้ยตายเทบ่ได้เทบ่ได้ โอ้หอยก็ได้ตัวนี้ ทั้งหอยทั้งปลากระเดือด นี่เด้อนี่เด้อได้แล้วเด้อเด้อหอยก็มี ปลาบริยามตายพี่น้องเอ้ย บริยามหมึกว่านบริยามนี่ปลามันตาย ได้อยู่นี่เฮ็ดจะได้นอนนี่ปลากระเดิดปลากระเดิด นี่ ปลากระเดิดมกบ่พี่น้องมกบ่ปลากระเดิดนี่ปลาขาวก็ได้อยู่นี่ ปลาขาวกำลังลง ปลาขาวงามๆอยู่นี่ ปลาขาวก็มีห่างๆ นี่แหละพี่น้องเอ้ยมกบ่พอได้อยากมกติดต่อมาเด้อมกมกมก หอยก็มี เด้อพี่น้องเด้อ ตะเวนกำลังขึ้นงามงาม หมอกก็โลกลายพี่น้อง แค่นี้ละ นี่แบบปลาได้นี่ ทั้งหอยทั้งปลา เครื่องคุ ทำนี่ละ